สวัสดีค่ะ ปรยาค่ะ วันนี้เราคุยเรื่อง Design Thinking นะคะขอเริ่มจากมีปัญหาเนาะ แล้วเราก็ brainstorm ไอเดียเพื่อที่จะหา solution ที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปรบกวน subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เรามาเริ่มกันเลย Design thinking เนี่ยบางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นมันเริ่มจาก empathize define idea prototype แล้วก็ test แต่ว่าในที่นี้ขอแบ่งออกมาเป็น สอง ก้อนนะคะ ถ้าเรามีปัญหาอันแรกเลยก็คือ understand เราต้องเข้าใจมันเหมือนเป็น diamond shape สองก้อนนะคะ อันแรกมันจะเป็นเรื่องของการเข้าใจปัญหาก่อนนะคะ เราจะต้องถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้น เราจะต้องมองปัญหาในเชิงลึก แปลว่าอะไรก็คือมีการ brainstorm กัน แล้วเรายังไม่คิดถึงวิธีแก้ปัญหาก่อนนะ เราพูดถึงปัญหาก่อนในแง่มุมต่างๆนะคะ ต้องเข้าใจปัญหาในเชิงลึก เราถึงแก้ปัญหาได้ตรงจุดนี่คือประเด็นนะคะ ต้องเข้าใจปัญหาในเชิงลึก ถึงจะแก้ปัญหาได้ตรงจุด แปลว่าหาปัญหามาให้ได้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วก็มาระดมความคิดเห็นกัน พอเราเข้าใจลึกซึ้งของลึกซึ้งถึงปัญหาถึงสาเหตุของปัญหา อันที่สองก็คือเรามา define ว่ามันมีทางแก้อะไรบ้างนะคะ ก็จะนำเสนอทางแก้มานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วิธีนี้เราเน้นปริมาณเราไม่เน้นคุณภาพ เราปริมาณไว้ก่อนนะคะ เอาเยอะๆเลยเท่าที่ทุกคนคิดออก เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ทุกมาช่วยกันระดมความคิดเห็นว่าปัญหานี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าปัญหาเนี้ยมันน่าจะมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงฉะนั้นทุกคนก็จะต้องเสนอแนวทางเสนอแนวทางเยอะๆไว้เลยนะคะ เน้นปริมาณ อันที่สามก็คือเราจะต้องเอามา develop แสดงว่าเราก็จะต้องเอามากรองค่ะ จากแนวทางการแก้ปัญหาเยอะๆ เราเอามา grouping ดูก่อน ว่ามันมีแนวทางแก้ปัญหา หนึ่ง สอง สาม นะแก้ปัญหาเรื่องของตัวสินค้า แนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของกระบวนการผลิต แนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องของการขายนั้นแนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ในเรื่องของการผลิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ในเรื่องของการขาย หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้นเราก็มาดูว่าจริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ตัวสินค้า กระบวนการหรือการขายนะคะ พอเราได้ตรงนี้ออกมาเนี่ยเราจะเห็นภาพชัด สมมุติมันมาจากการผลิตเป็นส่วนใหญ่นะคะดังนั้นเราก็มาดูว่าแนวทางการแก้ปัญหาจากการผลิตเนี่ยเราจะลองทำโมเดลออกมาว่า หนึ่ง โมเดลที่ หนึ่ง แก้ปัญหาแบบนี้ โมเดลที่ สอง แก้ปัญหาแบบนี้ โมเดลที่ สาม แก้ปัญหาแบบนี้ แล้วเรามาถกกัน มันจะจะมองเห็นว่า scope เนี่ยมันจะค่อยๆเป็นปากกรวยแคบลง เราได้ สาม โมเดลแล้วใช่ไหม เรามาดูว่าเออสมมุติ scenario ของโมเดลที่ หนึ่ง ถ้าเราใช้วิธีของโมเดลที่ หนึ่ง อะไรจะเกิดขึ้น เราจะแก้ปัญหาอะไรได้ แล้วมันจะมีอะไรตามมาไหม ถ้าเราใช้วิธีที่ สองมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมที่สามมันจะเป็นยังไง พอเราประชุมกันสรุปแล้วที่สองน่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด อันที่ขั้นตอนสุดท้ายก็เรื่องของ testing ค่ะ testing หรือเขาเรียกว่า deliver ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือจะต้องเอาออกไปทดลองใช้ เราอาจจะทดลองจากสินค้าแบบเล็กๆก่อน หรือค้าก่อนที่จะทำใหญ่ๆ หลักการของ Design Thinking คือ fail fast fail often แล้วก็ fail cheap แปลว่าอะไร คือหลักการที่แนวทางแก้ปัญหาที่ได้มาเนี่ย จะต้องเอาไป test อย่างเร่งด่วน ใน scope ที่มันเล็กๆ ที่มันไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้ผลมันก็ไม่ได้กระทบกระเทือนมาก แล้วก็ทำการทดลองอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ได้ผลอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะวนกลับมา สมมุติมันไม่ได้ผลเนี่ย เราจะ จบการทดลองอันแรกเนี่ยใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว เสร็จแล้วถ้ามันได้ผลโอเค เราเอาไป apply ใน scope ที่ใหญ่ขึ้น ถ้ามันไม่ได้ผลเรากลับมาทำใหม่ค่ะ มาทบทวนว่าแนวทางที่สองที่เราเอาไปใช้เนี่ยมันผิดพลาดตรงนี้นะ ฉะนั้นเราเอาจุดที่มันเป็นจุดอ่อนเนี่ยมาใส่ในแนวทางที่หนึ่งกับที่สามแล้วเอาไปลองทำดูก็จะพบแนวทางการแก้ปัญหาที่มันตรงจุดและมันมีประสิทธิภาพ นี่คือไอเดียของ Design Thinking นะ Design Thinking เนี่ยใช้ในองค์กรใหญ่ๆมากมายทั้ง Google Microsoft เขาก็ใช้เรื่องของ Design Thinking ในการคิดแก้ปัญหา แล้วก็มันก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีและก็ได้ประสิทธิภาพที่มันดีก็คือมันเป็นการ brainstorm มันเป็นการที่จะให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเนี่ยมาระดมความคิด แล้วก็สรุปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปปฏิบัติเนี่ยไอเดียนี้มันมาจากทุกคน ทุกคนก็จะร่วมมือร่วมใจกันเอาไปลองทดลอง ดูว่ามันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็จะวนกลับมาทำอีกรอบนึงสุดเราก็จะได้วิธีการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดฝากไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ